ครับก็ ดีเจ ไลน์นะครับหมายเลข 14 นะครับ มันมีหลาย เจดีนะครับ ก็ถือว่า ยังมีโครงสร้างนะครับในการสร้างไว้ รายละเอียดอย่างครบครันนะครับ บริเวณนี้คงจะเป็น ท่อน้ำครับ เป็นท่อครับ ไม่เชิงว่าท่อครับเป็นบ่อแล้วกันครับ เป็นบ่อน้ำสมัยก่อนครับ ในการสร้าง นะครับ ห้ามปีนขึ้นไปถ่ายนะครับ ครับดูต้นไม้ครับ ยิ่งใหญ่ครับ ผนวกกับ ก้อนอิฐนะครับ ชอนชัยนะครับ ก็ถือว่า มีอายุ มายาวนานนะครับ บริเวณนี้ก็เป็นก้อนหินครับเรียงรายกันอยู่นะผมไม่รู้ว่าใช้ไว้ทำอะไรนะ จะเห็นได้ว่าความยิ่งใหญ่อลังการที่นี่ครับ เยอะแยะนะครับ ตอนนี้ผมอยู่บริเวณนี้แห่งนี้นะครับรู้สึกว่าสัมผัสได้กับไออุ่นนะครับ ไอ สิ่งโบราณต่างๆนะครับ ที่อยู่คู่กับไทย เดิมๆคงเป็นคอนกรีตนะครับเชื่อมไว้นะฮะจนหมดนะฮะ ก็ถือว่าสมัยก่อนเนี่ยยังมีคอนกรีตใช้งานแล้วนะฮะ สมัยก่อนเขายังเป็นแบบ คอนกรีตผสมทรายมากนะฮะ คือมีหยักใยมีตะไคร้ลงมาเยอะนะครับ ก็ถือว่าความเก่าแก่มัน ยังอยู่นะครับ นี่คงจะเป็นซุ้มนะครับซุ้มก็หายไปนะครับพังทลาย